สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับน้องอูพบกับซอน้อง Oulongxan มื้อนี้มามาตีเข้าเนาะแต่ว่าทีแรกว่าจะเอาโดรนมาบินเบิ่งตอนตีเข้าคือสิบ่ได้บินแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าตกใจเมื่อเช้านี้โดรนหายแล้วไปซอกเกือบตายแล้วทุกคนอะไรป้าสปีน้ำมักยามซ้ำโยพะน่ะ ตอนเฮาบุไปเฮาบ่รู้สึกอันเด้อบ้านเฮาเห็นโดรนเฮาเจ็บแสบขามาเบิ่งวายมากนี่นะ
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดแล้วแหละ
อืม เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดมาเลยมองนี่พี่
มาเดี๋ยวก็พบกับโบยุ่งบ่พ่วง
อันเดอร์เกาะผมก็ดึงหะดึงหามเลยนะบอ
อืมลูกไปจะมา ลูกไปจะมาลูก
บฮู้อันเดอร์เลยนะ มื้อนี้มาตีเข้าช่วยกุกกิกเนาะตีของกุกกิกแล้วสิไปตีของตุกเนาะ
ลูกไปจะมา ลูกไปนามานะแม่ว่ะ ลูกมานะแม่ว่ะ
อืม
อืม มาบ่
นะเคย กับ
ลูกไปเถอะกันเดินอืม
ไอดิกเนาะ ไอดิกนี่เป็น เป็นคนอยู่ไอดิกจะเป็นคนบ้านเด้อเมืองเด้อ
มันคน
เมื่อถ้าแค่แก่ขมวน
เมืองไทยแค่ขมวนมาอยู่นี่ก็เป็นคนอยู่ตี
เป็นคนคือเก่า
เออไข่แด่ <laughs> เป็นคนทุกที่คิดว่าเป็นแต่อยู่ทาแขก <laughs> เออ เมื่อนี้เรามาตีข้าวซวย
คนขึ้นมะพร้าวคุกกิ๊กเมื่อนั้นน่ะ
แต่เจ้าขึ้นใดวะเนาะ
บุฮอดนาทีฮอดป่ายแหละ
เสาไฟเขายังขึ้น
อันนั้น แต่แต่ละปีฉันก็เอารถเอารถมากันแก้อยู่นะสปีเนาะ
อืม
รถมาตีอยู่แต่ว่าปีนี้ฮันละแมน
เม่นป้ามึงนะทั่วแค้วเนี่ยแม่
มันน้อยโพด
มันน้อยเพราะอีกอย่างกะโควิดแด่รถบ้านอื่นมาบ่ได้เนาะ
อืมแม่น
ก็เลยต้องตีข้าวนะ
บริขี้กองเฟืองซ้ำกูปีนี้
<laughs> ปีนี้บ่ได้ขี่กองเฟืองปีนี้
ได้ไปขี้ตรง
ยูโซ
เนี่ย
นี้ก่อเฟืองมัน
ไปสิ แล้ว
อันนี้ดีโดว่ะปีโป้
สีปอ
ปีโป้
กินแต่แป้งก็นอนลุกหน้า
อืม
สมัยตะกี้ก็ตีแนวนี้แหละ
แม่นบ่
อืม
กองข้าวเยอะแฮงบ่คือว่าเนาะ
โอ้ยกองข้าวเป็นใหญ่ เป็นร้อยสองร้อยเปล่า
ผู้ใดตีสวยแด
ก็คือเมื่อนและตี
จากมือแล้ว
นี่ไปเกี่ยวเขาใส่ฟ้าใส่ฟ้าใส่มันก็ลบมึงอยู่ มันก็ถามกันอยู่ถามอยู่ว่า มันเป็นคนบ่มักปากตัว
บ่ได้ล่มนะ
เป็นน้องฮัก
นับถือเป็นน้องเป็นนุ่งเออ
บ่ถามนั่นถามนี่มันก็มันก็ลบนี่ว่ะ
เออเขาก็ล่ม
มันแต่หัวกับยิ้มแน่นอนมันเนาะ
เขาก็หัวเขาก็ล่มเขาก็เว้าไปตาม ภาษาเด็กน้อยแหละ
มารยาท
อืม เอิ่ม อีฟ้าเนาะ
ถ้าตีคักแล้วค่ะจนบ่มีจักเม็ด โอ้ย ร้อนดีอืม
ตีคักแท้มีตีนะ
อืม
ถ้าให้ก็ได้ แต่มื้อแรงระวังเจ็บต้นเจ็บโต
<laughs>
เรียบร้อยกิน ในเก่าในตีตีเขานี่งัดมาหอดทั้งหลังพี่ไดมันจังหลังอ่ะ
เออ
บัดนี้ตีบ่ได้แล้วเพราะว่าร้านเฮาบ่ใหญ่เลย ร้านเฮาจัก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 ยาวหน่อย
เฮียเครื่องเป่าเลยนั่นน่ะ
ป่านคือสมัยตะกี้เอาแถวว่าเนาะ เออ เออ ได้อยู่สักปีห้าเป่าได้อยู่เนาะ
โอ้ไก่เนาะ
ประมาณนั้นนะ
เพื่ออะไรเอาไปซิปเป่า
<laughs>
ตาเบิ่ง
ปาดอีกแห้งๆ เออ เออ
ในป้าแห้งคนน้อยแห้งเมื่อยแหละมัง
นี่ หลังจากที่เราไปเบิ่งพ่อกุ๊กกิ๊กตีเข้ามาแล้วเราก็มาเบิ่งนะเคยซักเกี่ยวตีเขาเนาะพ่อน้องตุกเนาะ นะเคยเอ้ยนี่
นี่คนไทย
โอ้เห็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้านะบ่อยากคิดเห็นตอนโดน ปิวเลย ทุกคนเบิ่งกุ๊กกิ๊กเลี้ยวมาดูนวดจีนายเออ <laughs> ทุกคนกุ๊กกิ๊กมัดผมนวดจีนาย <laughs> นวดจีรอ นี่ เขาว่าได้อยู่สิบปลายเป่า
อืม
ได้อยู่เนาะ
ก็เคยก็คิดว่าสั้นละแต่ว่าที่ได้บ่
อืม ใครมีรถนี่แล้วแล้วป่ะนี่
อืมอยากจะโดน
ตุ่ม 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 อืม อืม นี่ ปาด วุ่ม
เม็ดใหญ่เนาะเข่านี่เนาะ
อืม
เม็ดขาวตุ้ยวะขาวใหญ่ เข่าแท้น้อยกว่านี้เข่าตัว น้อยยาวตัวนี้
ฟุบ ฟาดไปอีก เออ ตีเข้าแต่กี้
ธนาคารโดนจะฟ้องเส้นหก
แม่น
ลองอัน กินโดมิตุกเบิ่งเด้อมื้อนี้
เอามาวะ
เออเอามาอยู่
เขาไอ้ตู้ห้าสิบบนเก็บดีกว่าเงอ
แต่ว่า จะลองก็บ่ต้องให้ไปไกลหลาย
<laughs>
มันเป็นโดนฮัดบินเด้ตัวนั้นเนาะ
เออแม่น
ก็ครับ
ลองเบิ่งบ่เบิ่งบ่ฮู้เนาะ
อืม
ทุกคนโดดเลยอู้ยังตกซ้ำนั้น โดดเลยตุก กลับมากับบ่ได้เอ็ดเดอกับบ่ได้ทิม
ตุ่ม ตุ่ม
เวลาเข่ามันไหลลงแป้นนี่โอ้งามเลย
คักเนาะ
อืม ตีบาทแรกนะเข่าไหลลงแป้น เห็นบ่
งามเนาะ
เออ
เข่าไหลลงแป้นนี่งาม
นี่
งามป่ะ
แม่น
อืม
น้อยเด็กจุ้ยกลับมาช่วยกันในเด็กคุณกันแล้ว
เพิ่นก็แล้วแล้วก็มาพี่
อีกสามแถว
โอ้ นี่ หนีบหนีบแนวนี้ หนีบแนวนี้ เอา
ฮะ เออ
หนีบแนวนี้นี่
อืม
เอา เออเออเออ เออหยิบขึ้นมา เออนี่แหละ มัดหนึ่งว่ะเก็บ ดีจนกว่ามัน กาวามันเศร้าล่นเลยนะ มันยังล่นอยู่ดิ เออ โรบิตุกบินไม่ได้ว่ะ ฮะ
มันบิน มันบังคับให้ไปนะ
บังคับไม่ได้เลย มันบุมีไฟว่ะ
ฮะ นี่
อืม
ทุกคน เมื่อกี้นี้อู้กับตุ๊กกุ๊กกิ๊กไปหาหนอนะไปเบิ่งที่ซองกุ๊กกิ๊กได้เลยทุกคน วันนี้เราสิพาทุกคน ตีไปตีเข้าช่วยน้องตุ๊กตีเข้าช่วยกุ๊กกิ๊กแล้ววันนี้เข้ากุ๊กกิ๊กกันตีแล้วแล้วสิไปหวีให้ขี้เหงื่อมันออกนะแล้วเอาเข้าใส่เป่า มา
อืมอืมอืมหมดแล้วเหรอ
อืม
หมดแดงสายกัดเหรอ
เอากิ๊ก ไอ้ผักแวนตัวนี้
อืม
จ้ากาแฟหอมแซ่บ
ฮะบอก ข้าวจุ่มน้ำกับข้าวหั่น อันเดียวกัน
ก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งที่บ้อนแมวกิ๊กตีเขา เขาจะเป็นอะไรเดี๋ยวไป
เข้ากัน
ไม่ล่ะ
มาทุกคน มาฮอตแล้วเนาะ
ไม่อยากเป่าครับ
มาเป่าแล้วนี่
เออแล้วมันเก็บเป่า
โอ้ตายแล้ว
เป่า
แค่เดี๋ยวถ้าตี
ที่ดีวะ
อืม
หญิง เตะเข้าไปแล้วก็ วืบมาก็วีบมา แล้วเกือบตกหัวนะ ตาตังกองแม่ก็ได้กิ๊กที่เปิดวะ
อืม
เปิดคลิปไอ้ห่านอวะ
คือเลวแล้วคือไอ้ฮานอ
วะ ก็อันนี้ ห้องเอ้ยคำมานะ
อืม
ข้าตั้งกล้องมาหา
เปิดแล้วแม่เปิดเอาเอ้ยคำดี เปิดอะไรดิ เปิด
อืม
ว่าเอาว่าเอาเนาะ
สเปนไป เรื่องเขาบุมูวีกันเดี๋ยวนี้
มานี่แม่ซิบี้เหรอเบิ้ง
มา
ถ้าว่าแม่ลูกสาวให้สาวหนาเนาะ
คุณน่ะมันได้ทีเอายาเดยวนะดำ
โอ้
คุณ แห่งโหด
ก็ งับหูคอฮะ
อ๋อ
สิตัดไม้ข้าวล่ามไปมือนี้เลย บุทันตี้
โอ้ยตัดขนาดว่ามันไปฉะนั้นสีเขาบ่ทันได้สี
ใช่ว่า ใช่ว่าไอ้ดิ
ฟ้าดก
นี่เขา
ว้าบักไอ้ายบูฮอนว่ะเฮ้อ
อืมมีเขาน่ะ วืบมาที่ต้องปิ้นอีก
อืม เป็นการเฮ็ดนาแบบ แบบบ้านนอกอีหลีทุกคน แบบดั้งเดิมสุดๆเลยเนาะสปีเนาะ
เออแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนี่
อืม ตัวเดียวที่มันเป็นข้าวแห้งมันก็สิไปนำแม่นบ่
เข้ารีบ
ข้าวริมบ่
อืม ถ้าว่าเข้าตึ้งมันบ่ไป
อืม อันผู้บ่าวสองคนนั้นไปช่วยน้องตุกแล้วเด้อ
ไปช่วยน้องตุกละญาติตุกตาบ่แล้วมื้ออื่นวันที่นั้นย่านพายุมา
<laughs> อื่นต้องมาอีกอันนี้เนาะ
บ่มาละทุกคนนี่ แล้วหมดเลยได้มาเด้อ
เอาห้องซับอันห้องซับคูณดิ
แล้ว
แล้วอ่ะ
เราดิกเพิ่นตีเก่งบ่เก่ง
เพิ่นเอิ้นเฮาไปพุ่นอีกได้
บ้านละซ่อง
มาพี่ละได้เพิ่นว่าดิ
บ้านละซ่องอัน มัดพุ่น
ก็เจอเสื้อเฮ็ดเวียกไอ้เนาะ
อืม
เพิ่นเป็นลูกย่าพ่อทุกคนที่อยู่วัดหันและฮักแพงกับเขาแม่จำปีเขาพ่อบัวไล แบบเพิ่นอยู่วัดเพิ่นกะเฮ็ดเวียกอยู่วัดมาแล้วบ่แป้งบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกช่วยฮักแพงกันประมาณนี้ อืม นี่ข้าวแม่จำปี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วู้
ประมาณแปดเป่า
วู้ มันแปดเป่าเนาะ
แปดเป่า
นี่ ว้าว ไป เฮากิ๊กสิเมื่อก่อนเด้อ
ฮ้อนล่ะ
สวัสดีตอนเช้าแล้วทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปมายังไม่ได้ปิดคลิปเลย ทุกคนเบิ่งหมอกตอนเช้าอูเอาหมอกยามเช้ามาฝากทุกคนเบิ่ง อู้ หลายอีหลีผสมพอแหละโดนอู้มันจึงค่อยแบบ ปิ้วไปเนาะมีหลายคนจากลงที่คลิปที่แล้วหลายคนก็คอมเมนต์ถามนะว่า ตกลงโดรนหันแบบ เสียหายแบบบินบ่ได้เลยบอหรือว่าจังใดหรือว่าซอกบ่เห็นเนาะ อ่ะโดรนหัน มัน มันแบบสัญญาณมันขาดแล้วมันแบบ บ่สามารถคงโตได้แล้วมันบินจิ้วแล้วตกเลยทุกคน ตกแล้วอู้ไปซอกเนาะซอกแท้ซอกว่าก็ซอกประมาณสามสิบนาทีแหละ แล้วก็เห็นเนาะแล้วก็เห็นแล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบว่า อันเห็นหลังจากที่เห็นกลับมาละอูก็เลย อ่าเอามาลองบินเบิ่งเนาะแล้วมันกะบินได้คือเก่าเนาะทุกคนบินได้คือเก่าแต่ว่าตอนนี้อู้ก็ยังบ่กล้าบินมันเลยเอามันไว้ในหีบในห่อคือเก่าตอนนี้อู้ก็ยังบ่ทันได้บินมันเอาไว้ประมาณอีกจักสี่ห้ามื้อหกเจ็ดมื้อก่อนจะค่อยสิบินเพราะว่ายังอาการค้างมื้อเช้านี่เอออาการค้างเมื่อวานยังแบบยังย้านอยู่ยังย้านอยู่ก็เลยแบบยังบ่กล้ายังบ่กล้าบินเทื่อเนาะซึ่งโดรนท่านอาจ อ่า อู้ซื้อในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะทุกคน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทกะบินตลอดอยู่ช่วงแล้วนี่แต่ว่าอ่าอีกช่วงนี้อาจจะบ่ได้บินเนาะเพราะว่าอ่า ขวัญเสียอย่างบ่เซาก็เลยสิอ่าเอาไว้ก่อนเพราะว่าอ่ากุ๊กกิ๊กสอนอู้แหละอู้ให้เลยแบบเสียดายโดนแด้อันหนึ่งก็เสียดายโดนแด้อันสองย้านแม่หายก็เลยแบบ สติหลุดเนาะทุกคน แบบโอ้ยทีแรกไปที่แรกซอกเห็นอันที่แรกคิดว่าปีกแตกหมดเลยแต่แท้จริงมาเบิ่งแล้วบ่เป็นอย่างเลยมันคาอยู่ในฟุ่มไม้ อ่า ที่อูเห็นที่อูซอกเห็นหันย้อนสาเหตุที่ว่า อ่ามันคาอยู่ในใบไม้แล้วเรานำใบไม้แบบใบไม้ชนิดนั้นไปหั้นนะเพราะว่าใบไม้ชนิดนั้นส่วนหลายอยู่นาอูมันจะบ่มีมันจะมีอยู่แถวอ่ะนาตุเน็ตเอออีกอย่างดอนดอนโดนตกขึ้นกระแถวแถวนาตุเน็ตสินะก็เลยเฮ็ดให้แบบสามารถโศกได้เนาะก็ยังแบบความในความโศกให้ก็ยังมีความโศกดีปนอยู่แล้วทุกคนโอ้ยเสียแบบว่า อัน ใจตกขนาดแบบความหมายว่าจิตตกขนาดจิตตกจนแบบว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดหยังก็จนบ่เป็นโตของตัวเองเลยเนาะ <laughs> บ่ค่อยเว้าหยังเลยเมื่อวานนี้บ่เป็นโตของตัวเองเลย แต่นี่ก็หมอกหลายหลายอากาศก็ยามเช้าก็เย็นเย็นเนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย